เนื่องจากฝุ่นละอองขนาดเล็กตอนนี้ตามท้องถนนนะคะมีขนาดเล็กน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอน ดังนั้นเมื่อเราสัมผัสฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมันก็สามารถที่เข้าสู่เยื่อบุระบบทางเดินหายใจได้ อาการก็จะมีความแตกต่างกันตั้งแต่เรื่องของคัดจมูก มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ และสามารถเกิดโรคกำเริบเรื้อรังได้ อย่างเช่นในคนไข้ที่เป็นโรคหอบหืดหรือถุงลมโป่งพอง แต่ที่เราต้องระวังก็คือในคนไข้กลุ่มเสี่ยงค่ะ เช่นผู้สูงอายุหรือเด็ก เมื่อสัมผัสฝุ่นละอองขนาดเล็กอาจทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบติดเชื้อเป็นปอดบวมได้ และที่สำคัญเนื่องจากว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมีฤทธิ์ไม่ต่างกันจากการของควันบุหรี่ ดังนั้นหากเราสัมผัสฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นระยะเวลานาน สิบถึงยี่สิบ ปี อาจทำให้เรากลายเป็นถุงลมโป่งพองเช่นเดียวกับคนไข้ที่สูบบุหรี่ หรือทำให้เกิดภาวะของมะเร็งปอดในอนาคตได้ค่ะ ค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากว่ามะเร็งปอดระยะเบื้องต้นมักจะไม่มีอาการ จะมีอาการต่อเมื่อเรามะเร็งปอดระยะลุกลาม เช่น มีอาการไอเรื้อรัง เจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย หรือว่าหายใจมีเสียงดัง เบื่ออาหารน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ กว่าเราที่จะมาตรวจตอนที่มีอาการแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ได้ค่ะ โชคดีสำหรับเราปัจจุบันนี้มันมีการตรวจอย่างหนึ่งที่เรียกว่า low dose ซี ที เป็นการตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งปอดระยะเบื้องต้น low dose ซี ที เนี่ยเป็นการตรวจโดยใช้ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะที่มีความละเอียดมากกว่าเอ็กซเรย์ปอดทั่วไป เป็นการถ่ายภาพ สาม มิติ แต่เป็นการใช้ปริมาณรังสีที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ระดับธรรมดา ดังนั้นมันทำให้เราเห็นเรื่องของรอยโรคที่มีขนาดเล็ก หรือก้อนที่มีขนาดเล็ก ไม่สามารถเห็นได้ในเอ็กซเรย์ปอดปกติ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งปอดระยะเบื้องต้นได้ค่ะ จริงๆ การตรวจเนี่ยไม่ได้ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งปอด แต่การตรวจเนี่ยสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งปอด เนื่องจากว่าความเสี่ยงเนี่ยเกิดจากการที่เราสัมผัสกับบุหรี่ ดังนั้นสิ่งที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดจริงๆ ก็คือการหยุดบุหรี่ แต่ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงในการเป็น แล้วเราตรวจด้วยการตรวจวินิจฉัยด้วย low dose ซี ที ทุกๆ ปี จะสามารถเจอมะเร็งปอดได้ตั้งแต่ระยะเบื้องต้น และสามารถรักษาให้หายขาดได้ ดังนั้นการตรวจด้วย low dose ซี ที จึงลดอัตราการเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งปอด และสามารถลดได้จากการศึกษาลดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ